หลอนกระซิบ วันนี้ผมนั่งทำงานช่วงเบรกแล้วก็บิดขี้เกียจไปหนึ่งที อยู่ๆก็มีความคิดอยากใช้พักร้อน เพราะปีที่แล้ว ผมยังใช้ไม่หมดเลยครับ ตั้งใจปีนี้ผมจะกดให้หมดแม็กวันลา ผมไม่รู้แหละว่าจะไปไหน ขอชิงใช้สิทธิ์ลาพักร้อนก่อน เดี๋ยวมีคนมาตัดหน้าผมจะลาลำบาก ผมลาไป4 วัน ตั้งใจจะไปภาคอีสาน จังหวัดหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยว ทั้งกลางวันและกลางคืนน่าสนใจ ก่อนจะจองว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ ผมขอวางแผนกับเขาสักครั้ง วัดก็ต้องไปสักวัดสองวัด ทั้งในเมืองกับชานเมือง สถานที่ยอดนิยมของจังหวัด ร้านอาหารหายาก อร่อยแบบงานแล และข้อสุดท้ายที่ขึ้นชื่อของจังหวัด เมื่อได้หัวข้อมาผมก็จัดหาข้อมูลอย่างเป็นเอาตาย ใครมาเห็นผมทำจะพูดเลยว่าทำงานยังไม่ขนาดนี้ ถึงเวลาบอกลาออฟฟิศมุ่งสู่แดนอีสานครับ ผมขึ้นเครื่องบินไปครับ ตอนแรกอาจจะไปเช่ารถที่นั่น แต่ลองคิดดูแล้วเราเรียกรถไปรับไปส่ง เป็นจ็อบๆน่าจะง่ายกว่า ผมได้ไฟเย็นเลยครับ พอไปถึงก็เกือบทุ่ม ผมลงจากเครื่องมา ผมขอลองเรียกรถมารับดูหน่อย ผมรอประมาณ10 นาทีรถก็มาถึง พี่เขาก็ช่วยแบกของขึ้นรถด้วย สะดวกสุดๆครับ ผมบอกพี่ครับ พาส่งโรงแรมหน่อยครับ ผมพักในตัวเมือง ขับไปได้สักพักก็ถึงโรงแรมแล้วครับ คืนนี้ขอพักหน่อย อ้อ ผมลืมบอกไปว่าผมมาคนเดียวครับ แฟนผมติดงานครับ เฮ้อชีวิต โรงแรมดูเก่า กว่าในภาพเยอะ แต่ก็ไม่แย่ครับ มีทุกอย่างที่ต้องการใช้ วันนี้ผมก็มาก็มืดแล้ว ก็เดี๋ยวผมอาบน้ำแล้วผมก็จะลงไปหาอะไรกินสักหน่อย รอบๆโรงแรม มีตลาดนัดอยู่ ผมก็เดาว่าน่าจะมีขายอาหารทั่วไป ทั้งอาหารอีสานและภาคกลาง เมื่อผมมาถึง ผมกินไปได้สักพัก ผมสังเกตพื้นที่แถวนี้ ดูเป็นชุมชนเก่าๆ ดูวินเทจจัดเลยครับ แต่ก็ตาดีมองขึ้นไปเจอคนยืนอยู่ระเบียงบ้าน น่าจะเป็นผู้หญิงครับ เธอมองไปทางฝั่งตรงข้ามที่ผมอยู่ นี่ก็จะเที่ยงคืนแล้ว ตลาดก็เป็นตลาดโต้รุ่งอะครับ แต่ผมเห็นเธอยืนมา20 นาทีแล้ว แปลกจัง สักพักเธอหันมามองผม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแก้เขิน ผมก็เลยโค้ง เหมือนเป็นการทักทาย ก้มหัวลง แล้วผมจะเงยขึ้นมา เธอหายไป ผมก็เกาหัวเลย คืนนี้ ผมว่าผมกลับที่พักดีกว่า นี่ก็ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้มีเที่ยวแต่เช้า ระหว่างที่ผมเดินกลางกลับ ผมสังเกตว่าคนหายไปเยอะเลยครับ แค่เวลาไม่นานจากที่คึกคัก พอเลยเที่ยงคืนมานิดๆ คนหายไปเยอะมาก เพราะทางที่ผมเดิน ผมเดินแค่คนเดียวเองครับแอบรู้สึกวิววิว ข้างสองฝั่งเป็นบ้านเก่าๆ บางบ้านเปิดไฟหน้าบ้าน บางบ้านไม่เปิด แต่ดันไปเจอบ้านที่ไฟกระพริบกระพริบ มันชวนหลอนสุดๆเฮ้ยผมเดินมาถึงโรงแรมสักที ถ้าจะไปตลาดอีกครั้งผมคงต้องนั่งแท็กซี่แล้วครับ ไม่ไหวไม่ไหวผมนี่หลอนจนอายุสั้นไปหมดผมเข้าใจแล้วคำว่าอยู่ต่างถิ่นจริงๆ คืนนี้ผมต้องนอนแล้วครับแล้วก็เริ่มเช้าวันใหม่เมื่อคืนผมนอนหลับปกติไร้เรื่องชวนหลอน หรือเพราะผมเพลียมาก ก็อาจเป็นไปได้ วันนี้ผมจะไปสถานที่ยอดนิยมของจังหวัดก่อนเลย ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างดีผมเรียก driver มารับ ผมเลยว่าอยากไปที่นี่ที่นี่ แต่ผมขอเหมาพี่ได้ไหมพี่เขาบอกผมว่าคุณผมอยู่กับคุณได้แค่2 ทุ่มนะครับ ถ้าคุณจะไปต่อคุณต้องไปใช้คันอื่นแต่ผมจะพาไปส่งที่สุดท้ายให้ได้คุณโอเคไหมผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงใจจริงก็อยากให้พี่เขาพาไปบ้านหลังหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดและเป็นที่นิยม ตามหัวข้อแรกของผมแต่ผมก็คิดแล้วว่าไม่เป็นไร ให้พี่เขาปล่อยผมลงแถวนั้นน่าจะมี driver ผ่านไปผ่านมาผมคิดแบบนี้เมื่อผมเที่ยวจนครบดันช่วงเย็นก็เลยบอกพี่ครับ ผมอยากไปตรงนี้ พี่เขามองหน้าผม พี่เขาบอกผมว่าพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าพี่ไม่ได้อยู่กับเราผมบอกผมทราบเดี๋ยวผมจะหาทางกลับให้ได้ครับพี่พี่เขาคิดอยู่นานเลยแบบเป็นกังวลมากผมบอกไม่เอานะพี่ไม่เป็นไรเขาเลยให้เบอร์ผมไว้ถ้าเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝันโทรมาได้นะน้องตลอดพี่จะอยู่รับผมบอกขอบคุณครับระหว่างที่พี่เขามาส่งเขาก็บอกบ้านตรงนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่จุดที่น่ากลัวที่สุดแต่จุดที่น่ากลัวจริงๆคือตรงถนน ที่เรากำลังจะเข้าไปเนี่ยผมบอกทำไมล่ะครับเอาเป็นว่าถ้าน้องตั้งใจน้องจะรู้ว่ามันคืออะไรและน้องก็จะรู้เองพี่ให้อยู่แค่4 ทุ่มเท่านั้นถ้าเกิดเกิน4 ทุ่มจะไม่มีรถมารับที่นี่ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกนะเข้าใจไหม เกิน5 นาทีก็ไม่ได้ไม่งั้นน้องจะต้องเดินออกมาเอง รู้ไหมว่ามันน่ากลัว ผมพยักหน้าแล้วบอกพี่ driver ว่าเคครับ3 ทุ่มกว่าผมโทรเรียกหา รถกลับโรงแรมแน่นอนครับพี่ผมสัญญาพี่ driver ก็บอกโอเคถึงแล้วหน้าหมู่บ้าน น้องเดินเข้าไปเองนะพี่ไม่ได้เข้าไปส่งพี่ส่งได้แค่นี้บ้านตรงที่น้องจะไปอยู่ซอย3ไม่ไกลบ้านหลังกลางประตูสีแดงสดน้องมีไฟฉายมาใช่ไหม ผมบอกมีครับในเป้ผมมีเสบียงด้วยโอเคโอเคเข้าไปได้ละอย่าลืม4 ทุ่มต้องออกมาจากหมู่บ้านให้ได้ ห้ามลืมเด็ดขาดผมได้ลงจากรถพี่ driver แสงจากไฟท้ายค่อยๆหายไปในที่สุด ผมเห็นมีคนมาลองของกลุ่มหนึ่งเขาก็เห็นผมเขาได้เดินมาทักทายผมว่ามาลองของเหรอครับพี่ชายผมบอกผมเคยเห็นแต่ใน YouTube ครับเลยอยากมาดูให้เห็นกับตาสักครั้งและนี่เข้าไปแล้วเหรอครับผมได้ถามไปพวกเขาบอกผมว่าผมสำรวจเสร็จแล้วครับกำลังจะออกครับนี่ก็3 ทุ่มแล้ว ผมนึกในใจอ๋อเรื่อง4 ทุ่มแน่ๆเขาบอกผมว่าพี่ชายเวลามีนิดเดียวผมว่าวันหลังดีกว่าไหมผมว่าถ้าเลย4 ทุ่มมันจะไม่เดียวนะครับผมก็ได้ยินมาจากพี่คนขับมาเหมือนกันพอจะเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหม พวกเขาบอกว่าผมจะเล่าให้พี่ฟังแป๊บเดียวนะเผื่อพี่ชายจะได้รีบไปและรีบออกทำไมต้องออกก่อน4 ทุ่มข้อนี้ผมได้ยินมาว่าถ้าออกช้าเวลาที่นี่กับในนั้นจะเปลี่ยนไปครับแต่ตัวผมมันไม่เคยลองหรืออาจจะเป็นแค่เรื่องเล่าก็ได้ แต่ก็ไม่คิดจะท้าทายอะไรผมแค่อยากมาสำรวจพื้นที่เฉยๆเขาบอกว่าคนที่อยู่ที่นี่เกินเวลาจะไม่ได้ออกมาอีกเลยนะ บางคนก็บอกว่าหมู่บ้านนี้ จะมีไฟติดสว่างไสวทั้งหมู่บ้านคนแถวเนี้ยเขารู้เขาปิดบ้านนอนกันตั้งแต่3 ทุ่มแล้วครับพี่เขาบอกได้ยินทั้งคนร้องเพลงและคนคุยแสงไฟในบ้านเหมือนหมู่บ้านที่มีคนอยู่ปกติและถ้าใครเข้ามาเช้าๆจะรู้เลยว่า มันร้างมานานจากการปล้นฆ่าบ่อยๆพี่รู้ใช่ไหมว่าเพราะรอบๆถนนสายนี้สามารถทะลุออกได้หลายทาง จึงยากต่อการจับกุมสมัยนั้นพอตายกันมากๆก็ย้ายออกจนมันร้างถึงตอนนี้และสุดท้ายคนที่ติดก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยแต่มีคนเคยเล่ามาว่า มีคนออกมาได้คนหนึ่ง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จริงไหมแต่เขาไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วแกบอกว่าวันนั้นพวกเขาไม่ให้เราไปไหนเขามารู้ตัวก็นานจนเกือบเช้าทุกอย่างดูกลับไปเก่าแม้แต่เวลาเขาวิ่งไปทางที่เราเดินเข้ามามันก็ยาวออกไปออกไปไม่ถึงสักทีจากประตูทางเข้าจนมาถึงทางนี้มันก็แค่นิดเดียวเพราะเราแค่เลี้ยวไปก็2 ซอยเองผมถามแล้วเขาออกมาได้หรือเปล่าครับเขาเล่ามาว่าเขาเหมือนติดอยู่ในนั้นเป็นเดือนๆเลยเห็นเขามานอนกลางซอยของหมู่บ้านสภาพเหมือนคนไร้บ้านเลยครับพี่ ผอมโทรมและพูดไม่รู้เรื่อง พูดออกมาแผ่วเบาว่า ปล่อยผมออกไปปล่อยผมออกไป จนเขาสลบไป เขาบอกว่าพี่ครับพี่ดูแลตัวเองด้วยนะ ผมเลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวผมรีบออกคราวนี้แหละครับถึงคราวที่ผมต้องอยู่คนเดียวจริงๆหน้าหมู่บ้าน ผมคว้าไฟฉายขึ้นมาเช็คแบตดูโอเคไฟฉายพร้อม ผมล้วงกระเป๋าดูมือถือแบตเหลือ 80% เหลือเยอะอยู่พร้อมเป๋าตัง ครบเป้อ้อจับที่คอ โอเค ผมเอาพระออกมาพนมมือ บอกท่านคุ้มครองผมด้วยนะครับ พร้อมละเดินลุย ระหว่างที่ผมส่องไฟไปบนถนน แล้วก็ไล่ไฟขึ้นไปจนสุดทางแสงที่จะไปถึงมันมืดมาก ทั้งป้อมรปภ.เป็นแบบสมัยก่อน เก่าแล้วก็หลอนทั้งสองฝั่งบ้านเก่ามากและร้างมานานเกิน10 ปีแน่นอนทุกอย่างมีธรรมชาติปกคลุมหมดแล้ว ผมเดินเกินมาสักพักแล้วมองย้อนกลับไปมันมืดจัดแสงบนถนนอย่าให้พูดเลยไม่มีสักหลอดครับแต่ผมจะไปก็คือบ้านซอย3 ก่อนที่ผมจะมา ผมฟัง YouTube มาหลายช่อง ประวัติที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดที่ผมฟังมาก็คือว่าบ้านยังไม่ถูกขายเลยครับ แต่ที่มันขายไม่ออกดันเป็นบ้านต้นเหตุของความหลอนนี่แหละ บ้านนี้อยู่กลางซอยครับ แต่บ้านอื่นมีคนเข้าอยู่หมดแล้ว ยกเว้นหลังนี้ เขาเล่ากันว่าที่ดินตรงนี้เป็นของเจ้าของที่เดิม แต่ก่อนเคยมีบ้านหลังเก่าที่เป็นเจ้าของที่เดิมก่อนที่จะมีหมู่บ้าน บ้านแกสร้างไว้ตรงที่ทับตรงนี้ นิสัยเจ้าของบ้านเป็นคนรุ่นเก่า หัวเก่า แล้วก็ระเบียบสูง จนลูกหลานอยู่ด้วยไม่ได้ แกตรอมใจก่อนจากไป แกทิ้งคำไว้ว่า ส่วนไหนกูให้ก็คือให้ ส่วนไหนที่กูไม่ให้พวกมึงก็ไม่ควรได้ เวลาผ่านไปที่ดินแปลงนี้ได้ถูกขายโดยหลานเขา ได้มีมาสร้างหมู่บ้านเพราะไม่ไกลจากถนนใหญ่ ที่ทำการตัดผ่านใกล้ทำเลที่เจริญสมัยนั้น หมู่บ้านขายดีมากครับ น่าจะทันสมัยแหละหรูหรามาก ในสมัยนั้นแถวนี้ไม่มีใกล้เคียงเลยที่จะสู้ได้ แต่เมื่อบ้านขายครบจนหมด ได้เปลี่ยนเป็นนิติบุคคล ทุกบ้านก็อยู่กันมาปกติ แต่มีเรื่องเกิดขึ้นในปี 2538 ได้มีคนมาปล้นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ซอย 3 หลังแรกทางเข้าถูกปล้นฆ่าครับ ภรรยาอยู่บ้านคนเดียว สามียังไม่กลับมาจากทำงาน มันทั้งเชือดคอแล้วก็กวาดทองและเงินสดไปจำนวนหนึ่ง สามีกลับมาเห็นภาพแบบนี้ ก็ทำใจอยู่คนเดียวไม่ได้ หลังจากนั้น 3 วัน ก็แทงตัวเองตายตามไป ทุกวันก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง เริ่มมีบ้านใกล้เคียงร้องเรียนนิติให้เข้ามาทำอะไรสักอย่าง นิติก็ได้ทำบุญใหญ่ขึ้นที่นี่ แต่ว่าพระก็ไม่ขอเข้ามาที่หมู่บ้าน จอดรถอยู่ที่หน้าหมู่บ้านเป็นเวลานาน จนนิติถามทำไมพวกท่านถึงไม่ขับเข้ามาล่ะครับ พระท่านได้บอกว่า เขาไม่ให้เราเข้า เขายืนขวางเราพร้อมเอามีดชี้มาที่รถ นิติก็ทำอะไรไม่ได้ เนื่องจากทางวัดไม่สามารถเข้ามาได้ วันทำบุญใหญ่ก็ล่มไป แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะ แทงกันตายบ้าง ยิงชู้ดับพร้อมภรรยาบ้าง ทั้งเหตุการณ์ทั้งเหตุที่หาสาเหตุจากเสียงกรีดร้องและคนเจอผีบ้าง บ้านก็เริ่มร้างจากหลังเดียว ทยอยขายทิ้ง เป็นเหตุต้องย้ายออกกันจนหมด นิติก็ออกจากการดูแล ไม่มีใครมาดูแลเพราะได้ยินชื่อเสียงของที่นี่ จนหลังที่อยู่ได้ ก็อยู่ไม่ได้ จนไม่เหลือสักหลัง ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่ได้ย้ายออกหรอก เพราะตายกันเกินครึ่งของทั้งหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านต้องสาปของแท้ ที่ดินตรงนี้มีหลายเจ้าที่ไม่เชื่อเรื่องงมงาย ต่างมาซื้อเปลี่ยนหน้าหลายเจ้า ปักขายเอาออกสลับจนวางกองหน้าหมู่บ้านไปหมด ตอนนี้ที่ดินสวยมากครับ ใกล้ทางด่วน ไม่ไกลจากถนนใหญ่ และมีห้างมีปั๊ม ขับขึ้นไปบนทางด่วนก็ไม่ไกลจากสนามบินด้วย แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จนเกิดเป็นสถานที่ชวนเฮี้ยนแบบนี้ แต่มันแปลกมาก ที่คนแถวนั้น เห็นช่วงดึกๆประมาณ4 ทุ่มแสงไฟหรือเสียงพูดจาดังออกมา คนแถวนั้นถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ๆก็จะไม่รู้ว่ามีประวัติแล้วก็มีบ้านหนึ่งสงสัยว่ามีหมู่บ้านแถวบ้านเราด้วยเหรอครับแม่โครงการอะไรอะไม่เราไม่ซื้อตรงนี้ล่ะแม่หรือคนแถวนั้นถึงกับบอกว่ามึงก็เบาๆหน่อยมันมีที่ไหนเล่า เงียบๆนอนได้แล้วเช้าแล้วจะเล่าให้ฟังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติ จนเป็นที่เลื่องลือ เป็นแบบนี้เกือบทุกวันช่วงแรกๆจนมีพวกท้าหลอนมาพิสูจน์กันก็เจอทั้งเสียงกรีดร้องเสียงรถวิ่งเข้าออกจนชาวบ้านโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจตา แต่เขาพูดกลับมาว่าเช้าแล้วกันนะครับแล้วก็วางไปเลยคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับประวัติผมเดินมาถึงซอย3แล้วครับดูเวลา สามทุ่มครึ่งแล้วผมเดินช้าไปอะครับมัวแต่กลัวนู่นกลัวนี่ไปหมด ผมคิดว่าเอาไงดี ไหนๆก็มาแล้วผมก็มีแผนเที่ยวครบแล้วคงไม่กลับมาที่นี่อีกผม เลือกอยู่ต่อครับถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมคงไม่ตัดสินใจแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกผิดกับการตัดสินใจเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตผมเลย ผมเลือกที่จะอยู่เกินเวลาที่คนอื่นเตือนผม ผมเดินหน้าต่อผมเลี้ยวเข้าไปดูหลังแรกที่เกิดเหตุครับ บ้านเต็มไปด้วยต้นไม้และหญ้ารก ผมส่องไฟไปรอบๆจากการที่ผมได้ยินมา น่าจะเป็นชั้นบนที่ภรรยา เขาโดนปาดคอ ผมคิดเอาไงดีจะเข้าไปดีไหมหรือจะเข้าไปในตัวบ้านดีไหมเนี่ยผมก็ เว้ยสาดไฟไปที่ถนนเหมือนผมได้ยินเสียงแก๊กๆจากประตูเหล็กหน้าบ้านแต่ก็ไม่รู้เสียงจากบ้านไหนมันเล่นซะผมหลอนเลยคราวนี้ ผมมองนาฬิกาอีกรอบนึง สามทุ่ม40แล้วครับถึงคราวตัดสินใจครั้งใหญ่ หรือผมจะวิ่งกลับไปถ้าวิ่งกลับไปก็น่าจะทันแต่ถ้าจะเลือกอยู่ก็เอาให้สุดวะคงไม่มีอะไรหรอกผมเลยเลือกจะเดินขึ้นไปดูที่เกิดเหตุครับ กลัวกลัวแน่นอน แต่นิสัยอะถ้ามันสงสัยมันจะค้างคาผมไม่ชอบจุดนี้ ผมเปิดประตูเล็กข้างประตูใหญ่ ดูจากบ้านที่มีพื้นที่และหลังใหญ่ขนาดนี้ราคาสมัยนี้น่าจะ5 ล้าน ได้แน่ๆ ค่อนข้างมีฐานะครับผมใส่แมสและถุงมือพร้อมครับ ไม่ตายเพราะผีก็เชื้อโรคแน่ๆ ทั้งรกทั้งสัตว์เลื้อยคลานหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเข้ามาชั้นแรกทุกอย่างมีเฟอร์มีทีวีตู้เย็นอยู่ครบ แม้แต่รูปถ่ายผมสบตากับรูปถ่ายผมแอบหลอนยังไงก็ไม่รู้ ดูเป็นผู้หญิงใจดีครับไม่ดุแอบสงสารอยู่ครับ รูปผู้ชายข้างๆคงเป็นสามีของเธอแล้วก็ได้เป็นเจ้าของบ้านแน่ๆผมไหว้ไปที่รูปผมบอกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจมาขโมยอะไรนะครับแค่มาเยี่ยมชม แล้วก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรด้วย ผมก็ส่องไปเรื่อยๆเหมือนเห็นเงาบางอย่างผมตกใจมากครับ หันไปอีกครั้งก็ไม่เจอ ผมเลยขออนุญาตขึ้นชั้น2ผมเห็นห้องถึงจะเก่าแต่บางอย่างก็อยู่ครบ ตู้เตียงไม่มีใครเอาของไปขายเลยฮะญาติเขาก็ด้วยเห็นเขาเล่าว่าเขาน่าจะตายตรงที่ผมมองอยู่ ผมสำรวจไปเรื่อยๆก็ไม่เจออะไรครับ แต่ระหว่างที่เดินผมรู้สึกถึงไอเย็นๆ ทั้งที่น่าจะอากาศต้องร้อนชื้น ผมเย็นตรงต้นคอถึงปลายนิ้ว ตลอดเวลาอยู่ๆก็มีเสียง ดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กตลอดเวลาเป็นช่วงๆ ผมคิดว่าควรต้องออกแล้ว มองเวลา 4 ทุ่มแล้ว ผมอยู่ในบ้านหลังนี้ครบตามที่เขาบอกให้ออก แต่เรายังอยู่ที่นี่อยู่เลย ผมก็เลยออกจากบ้านหลังนี้ ผมมีแต่ความโศกเศร้ากลับออกมาแทน มันมาเอง ถึงผมจะไม่ได้เจอผี แต่มันก็เป็นความรู้สึกลึกๆ ที่แบบไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับครอบครัวนี้เลย ผมเดินออกมาจากบ้านกลางซอย ตามคำเล่าประวัติของบ้านหลังนี้ คือบ้านหลังเดียวที่ไม่ถูกขาย ไม่รู้ว่าเพราะคนขายตั้งใจไม่ขายหรือว่าขายไม่ออกกันแน่ ภายนอกดูเก่า ตามเวลาของมัน ไร้เฟอร์นิเจอร์ มีแค่รั้วเป็นสีแดงสดเป็นสนิม ประตูถูกคล้องด้วยโซ่เส้นใหญ่หลายเส้น พร้อมดอกกุญแจที่ใหญ่แล้วก็สนิมกลางมากอันหนึ่ง ดูแล้วไม่เคยมีการเปิด ตามเสาถูกบอมด้วยสติกเกอร์หลายชิ้น คงเป็นจากคนที่มาลองของขวดน้ำแดง กระถางธูป รอบๆมีทั้งศาลพระภูมิที่แตกหักมากองกันเต็มไปหมด ต่างจากบ้านหลังอื่นจริงๆหลังนี้ หลังนี้ไม่มีประตูเลยครับ ถ้าจะเข้าผมคงต้องปีน ตอนนี้ผมเลือกที่จะยืนดูก่อนครับ ผมเหมือนสัมผัสว่ามีบางอย่างจ้องมองมาที่ผม ตัวผมค่อนข้างจิตแข็งครับ ถามว่าขี้กลัว แต่ก็ไม่กลัว มันแปลกดีครับ ชอบเรื่องผีแต่ไม่กลัวผี แล้วก็กลัวด้วย บอกไม่ถูก ผมพยายามส่องไฟไปรอบๆก่อน ผมกลัวมีคนเล่นยาหรือเปล่า คนกันเองผมก็กลัวเหมือนกัน ผมว่าผมยืนหน้าบ้านหลังนี้เป็น10 นาทีได้ ก่อนจะบอกว่า เอาวะ เอาอีกแล้วมึง ทำอะไรไม่คิด ผมปีนเข้าไปแล้วครับ จำที่ผมบอกตอนแรกได้ไหม การตัดสินใจที่ผิดที่สุดในชีวิต มันคือต่อจากนี้แหละครับ ผมเข้ามาในตัวบ้านแล้วครับ อย่างแรกที่ผมรู้สึก คือมันเย็นครับ อาจจะเป็นไอจากน้ำค้างหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ มันเย็นแบบรับรู้ได้เลยว่า ผมไม่ชอบ เย็นแบบนี้มันไม่สบายตัว แล้วผมค่อนข้างปวดหัวครับ เหมือนมีอะไรมากดที่ขมับหัวผมเลย พอผมรู้สึกค่อยดีขึ้น ผมก็เดินต่อเข้าไปในตัวบ้านแล้วครับ บ้านมีลักษณะโล่งๆ ระหว่างที่ผมเดิน ดูนู่นดูนี่ มีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กคล้ายๆกับผมเดิน เข้ามาตามถนน ผมสะดุดไปเจอที่นอนเก่า เจอถุงมาม่า เจอเสื้อผ้าเก่าๆ ผมเริ่มหวั่นใจจะเป็นที่อยู่ของคนไร้บ้านหรือเปล่า การมาสำรวจแนวนี้อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีคนอยู่ ระหว่างผมจะขึ้นชั้น2 ผมดันเห็นข้อเท้าบนบันไดครับ ตัวผมนี่ยืนนิ่ง ในหัวผมก็คิดว่าใช่ผีหรือเปล่าวะ หรือไม่ใช่ ผมเริ่มมอง ไม่ใช่เงาครับเป็นขาคนจริงๆอยู่ตรงบันได ผมส่องไปที่ขาไอ้บ้าเอ้ยมึงส่องทำไมเนี่ย ร่างกายมันไปเองครับ และขานั้นก็ยืนอยู่แบบนั้น ผมคิดว่าผีหรือคนวะเอาไงดี ผมก็เลยพูดไปว่า ผมแค่มาสำรวจบ้านครับถ้าพี่อยู่บ้านนี้ผมออกไปดีๆก็ได้ครับพี่ใจเย็นๆนะครับ สรุป เงียบครับ ไร้เสียงตอบกลับผมก็เอาไงดีวะผมก็เลยเงียบลองเดินไปก็ได้วะไม่มีอะไรจะเสียอยู่ละและขากับเท้าก็เริ่มเดินหายไปชั้นสองครับ ไปในเงามืดถ้าเป็นคนก็คงคุยกันได้แล้ว แล้วถ้าเป็นผีล่ะในหัวบอกแบบนี้ผมยังจะขึ้นอีกเหรอวะมองดูเวลา 5 ทุ่มแล้วครับ ดึกจัดแล้วครับเอาไงดี มาขนาดนี้ละลุยต่อใครฟังผมมาขนาดนี้คงแช่งผมให้เจอสินะครับ ใช่ครับ เจอแล้วครับเจอดีแน่ๆ ผมเดินขึ้นไปชั้นสองครับผมยืนอยู่ตรงที่ ผมเห็นเท้ากับขา ชั้นบนมี2ห้อง ปิดอยู่ ปิด แล้วใครเข้าไปเมื่อกี้วะ ไม่เห็นได้ยินเสียงประตูเลย ผมบอกโอเคเข้าใจละไม่ใช่คนแน่ๆ ผีแหละ ครั้งแรกในชีวิตที่ฟังมาเยอะ ผมได้เห็นแล้วว่ามันมีจริงๆผมอดยิ้มไม่ได้เว้ยเอาจริงๆผมค่อนข้างบ้า นี่ไม่ใช่ mission แต่มันแค่เบาใจที่เรารู้ว่ามันมีจริงๆ แต่ก่อนแค่ 50-50 ผมเลยลองเปิดประตูแรก ห้องนี้น่าจะเป็นห้องนอนเล็กครับ ผมเข้าไป ในห้องเป็นกระเบื้องสีพื้นขาว ล้วน ผนังก็สีขาวมีหยากไย่เต็มไปหมด เหมือนฝ้าจะรั่วมีคราบน้ำขนาดใหญ่ แต่ก็มีผ้าม่านครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนแปลกดี หลังม่านเป็นระเบียงครับ ระหว่างผมเดิน ไปจากกลางห้องประตูปิดดังตึง ผมหันไปเลยครับตกใจคิดว่าคงลม เดี๋ยวนะ ห้องมันปิดกระจกตรงระเบียงนี้ลมมันมาจากไหนก่อน ผมค่อยๆเดินกลับไปที่ประตู เปิดออก ประตูค่อนข้างหนักครับ ผมเดินไปอีกห้องอยู่ไม่ไกลจากนี้ประตูนี้ค่อนข้างแข็งเปิดยาก ผมเดินเข้าไปครับ ห้องเป็นเหมือนห้องก่อนหน้าแต่ต่างตรงที่กระจกเปิดอยู่ ห้องนี้ ตรงกับประตูหน้าบ้านเลยครับ มองเห็นถนนหน้าบ้านแล้วฝั่งตรงกันข้ามโอเค จบภารกิจครับผมกำลังจะก้าวออกไปประตูก็ปิดดังตึ้งประตูกระจกหน้าบ้านก็ปิด ผมวิ่งไปครับไปพยายามเปิดมันแต่ถูกล็อกทั้งกระจกและในห้องผมเริ่มจิตตกผมพยายามเปิดหลายครั้ง ผมโมโหมากครับกระโดดถีบประตูก็ไม่พัง ผมเริ่มจะหมดแรง ผมหยิบมือถือขึ้นมาดู เวลาตอนนี้มัน ตี 1แล้วครับผมติดอยู่ในห้องที่เขาบอกว่าเฮี้ยนที่สุด ผมนั่ง ลงยองๆด้วยความเหนื่อยบวกกับอากาศที่อบและห้องก็ปิดตาย ผมมองไปที่กระจก ไม่ต้องคิดว่าจะตะโกนให้ใครมาช่วย เป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่เขาเล่ากันมาว่าผมก็ได้เห็นแล้วครับ เห็นกับตาตัวเอง แล้วไม่เชื่อว่าผมเป็นอะไร แล้วไม่เชื่อว่าผมเห็นอะไรแบบนี้ บ้านร้างแถวนั้น มีแสงไฟครับ ทุกบ้านซอยที่ผมอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าซอยอื่นด้วยไหม ผมเห็นเงาคนลางๆในบ้าน ไฟตรงข้ามผมทุกอย่าง ผมคิดว่าผมควรอัดวิดีโอไว้ครับ ผมก็คว้ามาเปิดอัด แต่ผมไม่ได้พูดอะไรลงไปครับ ผมก็งงทำไมผมไม่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนเสียงผมไม่ออก ใช่ครับ ผมพูดไม่มีเสียง เกิดอะไรกับผม ผมพยายามแหกปากส่งเสียง แต่มันก็มีแต่แค่ลม นอกระเบียงผมก็เห็นคนยืนอยู่ ซึ่งก่อนหน้า ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่ครับ ช่วงขาผมจำได้ดี คือตรงบันได แล้วผมก็ได้เห็นเจ้าของขานั้นแบบเต็มๆตัวครั้งแรก เขาเป็นผู้ชายร่างแก่ตัวใหญ่ แกยืนหันมาจ้องมาที่ผม เราสองคนไม่ได้พูดอะไรกัน เขามองผม แต่เสียงลอยมาที่หูผมว่า ดูซะ ก่อนที่มึงจะไม่มีโอกาสได้ดู น้ำตาผมไหล คงเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นผี แล้วก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายเช่นกัน ผมก็คิดว่าผมสลบไปตั้งแต่ได้ยินประโยคนั้น จนมีแสงอาทิตย์ส่องมาที่หน้าของผม ผมก็ตื่นมาครับ ใช่ครับ ผมนอนในห้องนั้น อย่างแรกที่ผมทำคือแหกปาก คำแรกผมพูดอะไรไม่รู้ครับ แต่รู้ว่าผมพูดว่าขอบคุณครับ ผมตะโกนว่าขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้ผมกลับบ้าน ผมได้ยินเสียง ผมร้องไห้ ผมค่อยลุกออกจากตรงนั้น อย่างที่สองคือ ลูกบิดที่ว่ามันเปิดไม่ออก แต่วันนี้มันบิดออกง่ายเลยครับ ผมยิ้มออกมาไม่รู้ตัว ผมขอบคุณครับตลอด ผมจำได้ว่าผมขอบคุณครับเยอะมากวันนั้น ผมค่อยเดินลงมาอย่างสงบเสงี่ยม ก่อนผมจะเอาแรงที่เหลืออันน้อยนิดปีนออกจากทางเดิม เมื่อผมมาถึงหน้าบ้าน ผมก็ไหว้กลับไปครับ และบอกผมจะทำบุญให้นะครับ ผมค่อยเดินทางกลับ เพราะว่าจากการเพลียผมจะเป็นไข้ด้วย เมื่อผมออกมาหน้าหมู่บ้าน เวลาก็8 โมงแล้วครับ ผมลองเปิดคลิปที่ดูเมื่อวาน มันเป็นเพียงแค่มืดๆ ไม่มีแสง ไม่เหมือนที่ผมเห็นเมื่อคืน ผมก็ปิด แล้วผมก็ถอนหายใจ เบอร์แรกที่หัวผมนึกออก ก็คือเบอร์พี่ driver คนเดิมครับ แกรับสายผม ผมบอกพี่ครับมารับผมที เขาถามผมว่าจะให้พี่ไปรับที่ไหนครับ ผมบอกหน้าหมู่บ้านที่พี่มาส่งเลย เขาเงียบไปสักพัก เขาบอกผมว่า น้องไม่ฟังพี่สินะ โอเค รอพี่แป๊บ ผมก็บอกครับพี่ รบกวนด้วยครับ ผมนั่งหมดสภาพ ผมค่อนข้างเหนื่อย แล้วไม่คิดว่าผมจะสลบได้ พี่ driver เมื่อมาถึงแกลงมาจากรถช่วยพยุงผม วันนี้เขาให้ผมนั่งข้างเขาเลย ก่อนที่เราจะพูดจาอะไรกัน แกบอก พี่จะพาเราไปโรงพยาบาลก่อนนะ ผมบอกว่าตามใจพี่แล้วกันครับ พี่เขาก็คงแบบว่าคงไม่อยากจะถามอะไรเยอะ เขาก็เงียบ ผมบอกว่าผมเจอนะครับพี่ ผมติดในบ้านนั้นแหละ พี่เขาบอกพี่รู้แล้ว ผมก็งง ผมบอกพี่รู้ได้ไง พี่เขาบอกว่าพี่บอกให้เราออกมาก่อนไง แล้วคนที่รอดมาเล่าหลัง4 ทุ่มอ่ะ คือพี่เอง พี่อุตส่าห์ขู่เราแล้วว่าพี่ติดเป็นเดือนๆ แกก็ยังไปให้ได้ ที่จริงพี่ก็จะแวะมาดูเราอยู่แหละ เพราะคิดว่าคนนั้นน่าจะให้อยู่ในห้องนั้น เฮ้ย ค่อยเล่าละกันเรื่องเราสองคนนะ ไปหาหมอก่อน นอนก่อนเถอะ ถึงแล้วเดี๋ยวพี่ปลุก แล้วผมเมื่อถึงโรงพยาบาลผมก็นอนหยอดน้ำเกลือตลอดทริปครับ สรุปทริปนี้คุ้มไหม ได้ประสบการณ์สุดหลอนมาแทน แต่ผมก็ได้เพื่อนใหม่มาแทนครับ ทุกครั้งที่ผมไปเที่ยวจังหวัดนี้ พี่ driver คนนี้แหละประจำตัวผม พวกเราสนิทกัน เวลาแกมาเยี่ยมกรุงเทพ ก็นั่นแหละ ผมก็เลยพาแกไปบ้านร้างขึ้นชื่อมั่ง ถือว่าแลกกันนะครับพี่ สวัสดี